เดี๋ยวเศร้าอ่ะ
<clears throat> เป็นไรอีกปัญหาร้อยล้านปัญหา
ผมก็ไม่หัวใจนะเว้ย
อย่าปัญญาอ่อนวุฒิโตแล้ว
พี่นายคิดยังไงกับรักที่ยืมเข้ามาวะ
อะไรล่ะลบออกไปรักโง่ๆไม่มันตลกตั้งแต่มึงดูนาคอมแล้วกูพูดจริงๆนะมันไร้สาระครับมัวแต่ไปสนใจเรื่องอะไรตั้งใจทำมาหากินเถอะอายุยังน้อย
มองรักผมเป็นเรื่องตลกเหรอ ก็ มีแฟนมันก็มีข้อดีข้อเสียมาแหละ
ไม่อย่างแย่ถ้าเขาไม่รักก็พอเว้ยคนอย่างมึงมันไม่มีอะไรให้รักวิวก็ตกใครจะไปรัก
เอ้า
คนอย่างมึงควรตายอะวุฒิจริงๆแล้ว
ขวาล่างตัวนึง
ตายแล้วหัวอันนี้อันนี้พูดจริงๆนะวุฒิมึงควรปลงได้แล้วว่าเขาไม่รักอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ยังไม่ทันได้คบกูอกหักแล้วอะคิดดูดิเขาไม่ชอบเหรอแบบหนุ่มแบบมันไม่ได้แบบแว้นเลยนะเว้ยใส่กุชชี่รองเท้าจอแดนมีพีซีเอ็กซ์ขับ
มันไม่เป็นหรอกเขาไม่ได้เขาไม่ติดเรื่องนั้นเลยเว้ยเข้าใจปะ
ดัดฟันด้วยนะ
แต่ไม่ไม่แต่ฟันเองโยกออกมา
แล้วผมก็มีหัวใจนะเว้ย
คือมึงไม่ควรเกิดเป็นคนนะวุฒิหยอกหยอกหยอกเขาไม่รักก็ผูกคอตายนะ
<laughs> เฮ้ย
หยอกหยอกพี่ก็รักน้องวุฒิดี
พี่นายผมสอนจริงผมสอนจริงเอาสาระสาระ
เออเออเอาเล่ามาเล่ามา
ผมรักเขาอะเอาจริงๆผมรักเขามากเว้ยแต่มันเขาชอบเมินอะ <laughs> มึงดูดอะไรอะ
น้ำท่อม
พี่ไม่รู้จักคำว่าตรงเคมีหรอกมันไม่เกี่ยวกับใกล้หรือไกลหรอกเอาจริงๆอะไร
เป็นครูวิทย์เหรอเรียนเคมีอะไรปัญญาอ่อน
มันไม่ใช่ มันแบบ
ไม่ไม่ไม่อันนี้วุฒิฟังนะวุฒิปลงได้แล้วมันไม่มีใครรักวุฒิจริงๆหรอกนอกจากเพื่อนโก้อะวุฒิ
ไอโก้อะนะเพื่อนผม
ใช่เพื่อนโก้อะเพื่อนโก้รักวุฒินะเว้ยแล้ววุฒิก็ทำให้เขาเสียใจเพื่ออะไรอะ
เฮ้ยไม่เอาเสียใจห่าเลยไม่ได้เป็นเกย์
เอ้าอะไรวันนั้นได้ไป meeting โก้จับตูดวุฒิปะล่ะเอาความจริงอะ
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ยคุณเรื่องอะไรกันเนี่ยกูเซตอยู่ผมขอแบบกำลังใจหน่อยได้ไหมพี่เรื่องผู้หญิงแบบแบบเหมือนเราผิดหวังกับผู้หญิงมา
เออเองเองก็แบบใจเย็นๆสู้ๆมีอะไรก็บอกพี่ได้เว้ยถึงพี่จะไม่รับฟังก็ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
มันไร้สาระเรื่องอะไรเหมือนมาฟังเด็กเล่านิทานน่ะ
เอา
โตแล้วยังมาจริงจังอะไรกับความรักในยุคนี้วุฒิบ้าปะเนี่ยมีดีแค่ช่วงเนี้ยเดี๋ยววิวตกก็ตายโหง ไม่มีตังค์กินข้าวด้วย
หรือสาวๆเขาชอบนักแข่งกันนะ
อันนี้อันนี้จริงนะอันนี้จริงนะ
สาวๆเขาชอบนักแข่งกันเหรอ
อันนี้ถ้าเราตามมุมนะพี่ไม่รู้นะพี่ขอไม่พูดดีกว่า
มันไม่ได้ที่อะไรเลยแบบซับเว้ย
จริง จริง
เฮ้ยยูทูบเบอร์สาวไม่ชอบยูทูบเบอร์เขาชอบชอบนักแข่งกันเหรอลองดูดิเกมดับมันจะไปรอดไหมบัดซบ
จริง ใช่เอาได้แหละ <laughs> จริงจริงจริง
<laughs> เยอะเยอะเยอะกูไม่ดีตรงไหนอ่ะก็มีหัวใจนะเว้ยดัดฟันน่ารักน่ารักไม่ชอบหรอ
เอาจริงว่าวุฒิดีทุกอย่างแหละ ฟังวุฒิดีทุกอย่างวุฒิน่ารักวุฒิเพียบพร้อมแต่ตัดมาที่เขาเขาจะเอาเหี้ยอะไรไปเรียกร้องมึงก็ฟังดิเขาไม่เลือกเองแสดงว่าเขาผิดเว้ย
เขาต้องการ เขาต้องการคนเฮี้ยหรือเปล่า
ใช่เขาต้องการพวกไอเนี่ยพวกทรงแบบมัมมี่อ่ะ
คนดีแบบผม พวกซาอุปาดคอกันนะนะเขาชอบแบบนั้นเหรอปาดเถื่อนนะนะ
พวก เขา
อาสบราปรากรปราปรา
พี่เข้าใจเองทุกอย่างเว้ยวุฒิคือรถขายแกงมันจะแรงได้ไงถูกปะล่ะ พี ซี เอ็กซ์ ของเองมัน
เฮ้ยไม่เอาเขาต้องการดีออผมก็ให้ได้
คือวุฒิก็ถามเขาดิเธอต้องการอะไร
บาลองหรือคริสเตียนดีออ
คริสเตียนดิอออะไรปัญญาอ่อนเนี่ยมึงปัญญาอ่อนเงี้ยเขาถึงไม่รักมึงต้องปรับนิสัยตัวเองให้เข้ากับเขาได้ดิวุฒิ
ฉันก็ไม่รู้นะเขาเป็นใครไม่รู้ว่าฉันไม่ได้เจ้าชู้
ดูดิ สมควรเนาะ จริงๆ
ต้องคนอะไรอ่ะ
แบบไม่ไม่ควรมีใครอ่ะ
ผมก็ร้องเพลงเป็นนะเว้ยกีตกีตกีตาร์ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด
นิสัยปัญญาอ่อนเงี้ยเนาะ
ว่างหัวใจ
เขาคงชอบตายเลยเด็กปัญญาอ่อนเออเออ พี ซี เอ็กซ์ คันเดียวทำเป็นแอคคนหนึ่งเขาแซดพัน ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ กูชงกุชชี่เขาครบแลมโบเขายังบางคนเขายังไม่ได้สวลุยด้วยกุ้ยเลยนะเว้ย
เหี้ย
แล้วเองเป็นใครอะ ยูทูบกี่แสนซับ ก็ไม่เท่าไร
พี่นายอย่า
ซับก็เหมือนเยอะ ชื่อนนท์เหรอ ฮะ ชื่อนนท์เปล่า?
ไม่ใช่นนท์
เออ ไม่ได้ชื่อนนท์ เดี๋ยวบ้า
อ่าคือต้องชื่อนนท์ใช่ไหมไอสัตว์นรกนนท์
ใช่ <laughs>
ขอโทษพี่นนท์ผมก็รักพี่นนท์แหละพี่นนท์ก็เป็นคนแบบปั้นผม
มึงชื่อ มึงชื่อต๊ะเปล่า กูถามตรงๆมึง
ไอ้ฟันเหลืองอะนะ
มึงชื่อคิงเปล่า?
อันนี้ของจริงนะพี่คิงอะ
พี่คิงนี่หล่อจริงนะ
แล้วมึงจะไปพาดพิงคนอื่นทำไมอ่ะ
ไม่ได้พาดพิงเว้ยแต่เขาหล่อ
มันเกี่ยวอะไรล่ะมันเกี่ยวกับผมตัวผมนี่ทำไมเขาไม่รักผมกันอ่ะ
อ้าวแต่ตัวมึงมันไม่มีอะไรดีเลยอะ ใครจะชอบอะ นิสัยก็ไม่ดี หน้าตาก็ <coughs> งั้น ๆ น่ะ
โอ้
แต่พี่เป็นแบบ แบบ เป็นพี่ก็เป็นเหมือนเองนะเว้ย
ผมดีไม่พอหรือเขาไม่พอดีอ่ะ
ไม่ๆ ๆไม่ใช่เองดีไม่พอเว้ย เองไม่มีอะไรดีเว้ย ไม่ เอาจริง ๆ เปล่า คือกูอะ
เอาตรงๆเลยนะ
ก็เป็นเหมือนมึงนะเว้ย อันนี้กูพูดตรง ๆ กูก็เหมือนมึงนะเว้ย ที่หน้าตาไม่ดี แต่กูดีอยู่อย่างหนึ่ง นิสัยไง คือกูอยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขไง จริง ๆ ๆ ๆ อันนั้นที่ไปมีตติงกูไม่อยากพูดนะ กูอยากเสยหน้ามึงสัก สอง ทีอะ คือตอนแรกกูใส่ กู ตอนแรกกูจะใส่ Converse อะเข้าไปเตะหน้ามึงเลยนะ แต่ที่บ้านกูมี Nike ไง
อ๋อ อ๋อ
ใช่ ๆ ถ้ากูใส่ Converse กูโดดถีบ สอง ทีแล้วเก๊กท่าหนึ่งแล้ว
พี่นายแล้วถ้าเขามาดูคลิปนี้เขาได้เขาแบบเห็นผมแบบสมเพศตัวในตัวผมแบบไอ้เหี้ยมาเศร้าอะไรมึงโตได้อะไรแบบนี้
ก็จริงของเขานะ พี่ว่าก็จริงของเขาอยู่ดี คือเอาง่าย ๆ ว่าทุกอย่างที่พูดมาดูจากทรงเขาไม่ผิดแต่เองผิดอะวุฒิ
คือผมรู้สึกแบบไวไปเหรอ
ไม่ มึงโง่ให้เขาหลอกเอง มึงลงใจเพื่ออะไร มึงคิดว่าเป็นพี่สันเหรอลงใจอะฮะหัดหัด
ผมก็มีหัวใจนะเว้ยแม่ง
ไม่ ๆ ๆ วุฒิ เอาเวลานะที่เพ้อรักนะไปดูแลพ่อแม่ที่จะนั่นน่ะ อย่ามาอยู่จมปลักอะไรอย่างงี้เลยวุฒิ
เออ
เพื่ออะไรอะ พ่อแม่ที่เขาให้เองเกิดมาเองไม่รักเขาเหรอ?
ก็รักแต่มันก็ต้องมีแฟนถูกไหมมันเหงานะเว้ยถึงมันจะแบบทะเลาะกันบ่อยยังไงมันก็ปรับตัวกันได้อยู่แล้ว
เออ พ่อแม่ มันไม่เหงาหรอก ก็ดูสิหลายคู่ปรับ ๆ กันไปร่วงกันไปล่ะ ปรับเปล่าล่ะ
มันไม่ใช่หรอกพี่นาย
มันหายาก ถ้าเองไม่เจอคนดีจริง ๆ แบบพี่อะ
โฆษณา ยี่สิบ วิอย่าเพิ่งรีบข้ามนะครับโอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนสุ่มของรางวัลในเว็บขั้นเทพกันนะครับมีให้สุ่มเยอะมากนะครับแต่ผมจะเลือกเป็นสุ่มเติม diamond นะครับก็สุ่มปกติครั้งละสิบ point นะครับมันก็จะมีสุ่มได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแค่นี้เราก็ได้เพชรเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากลองสุ่มเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อกันเลยนะครับ
พี่เองนิสัยดีอ้าว
มึงดีนะเนี่ยอีซัดเฮ้ยพี่นายเจอคนด้านหน้าสี่นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิความชื้นแรงลมสามสิบสี่นะ
ไหน เห็นแล้ว วิ่งลง เฮ้ยวุฒิพี่ล้ม มันโปร มันโปรไอ้วุฒิ
ไม่เอาอะไรเลยแล้วเมื่อไหร่จะเก่งแล้ววะไม่เป็นไรหรอกพี่นายสุดท้ายแล้วผมก็มีแค่พี่นายแหละ
ใช่เปล่า แต่ไม่ ไม่ กูมีกูที่ไหนกูไม่มีมึง มึงมันไร้สาระอะวุฒิ มึงโตแล้วนะเว้ย จะมาร้องไห้งอแงเพื่ออะไรอะ
ไม่ได้ร้องไห้หรอกแต่ผมเศร้าๆแซดๆอะ
ไม่ คือวุฒิดีทุกอย่าง วุฒิน่ารักทั่วพร้อม แต่ตัดมาที่เขา เขาจะเอาอะไรไปเรียกร้องอะวุฒิ ถูกเปล่าล่ะ หลัง ice wall นั่นน่ะชุบกันอยู่วุฒิ สีแดง ตาเองยังไม่เห็นแล้วจะเห็นความรักที่เขามีให้เองได้ไงวะวุฒิ ดูดิ เองแม่งโง่เหลือคนอะวุฒิ พูดจริงนะ พูดจริงนะวุฒิ ตายได้แล้ว อย่างเงี้ย มันไร้สาระ ดูดิ เล่นเกมก็กาก ดูดิ ส ระเบิดครับ ระเบิดมีไว้ทำอะไรเหรอ
ไม่มีถ้ามีผมก็ใช้นานแล้วไหม
เห็นเปล่าเองไม่เคยมีอะไรเลย แล้วเขาจะไปสนใจอะไรล่ะ แค่ระเบิดลูกหนึ่งยังไม่มีอะ SELECTZ เอ้ย แล้วช่องช่องโง่ๆสามแสนกว่า sub มันจะไปช่วยอะไรได้
เอ้า
วิวก็ตก
เอ้าชีวิตประสบจริงกูนี่
ไปตายแล้วเกิดใหม่ยังไม่ได้อะกูพูดแค่นี้กี่ชาติดีกว่าให้ตายแล้วเป็นคนอะนี่ยังไม่เป็นคนเลยนะ
เขามันดีๆแต่ว่าฉันมันคางคกใจเธอแข็งเหมือนยางรถอะไอ้เหี้ยตัดมาที่ผมมันเป็นมันเป็นยางลบอะ
ตัดมาที่วุฒิมันกลายเป็นยางลบ วุฒิดิดได้เหมือนกับโกศกแต่งเพลงแห่งเพลงให้เหมือนกับโคศกเพราะว่าเก่าวุฒิเอามาโมหมดอะ
ของเก่าจะนำมาโมหมดเลยแล้วที่พูดจะไม่มีคำว่าโกหกทะเลที่ซอแซฝนที่จะปอแปะอะไรก็ทะเลาะแล้วอย่างนี้ก็ท้อแท้นี่ก็อยากจะร้องแล้วเดี๋ยวจะจะดูไม่น่าตัวเองสิตอนนี้คุณมีหมายเลขของตัวเองยิ้มแล้วก็เศร้าแบบเพลงนี้
ทะเลที่เพาะแปะหมดที่แต่พอแปะ นั่นแหละ เพลงนี้ เพลงนี้
เพลงนี้
เพลงนี้
บอกตัวเองว่าพอแล้วนะ โตแล้วนะ
พอแล้วบอกว่าโตแล้วนะ
เจ้าเอ๋ยเจ้าชู้เจ้ารู้หรือเปล่าที่ข้าขี้เมาก็เป็นเพราะเจ้าคนเดียว
ภาพความจำไม่อาจจะลบมันไป ยิ่งนานเท่าไรยิ่งจดจำ คิดทบทวนเรื่องราวเหล่านั้น ที่ทำให้มันเจ็บปวดใจ
เดี๋ยว พี่นายขอเพลงที่แบบเศร้าจนแบบผูกคอตายได้อะเอาขอมาเลยสักสักเพลงนึง
ได้ได้ Winterfell พวกกู come back อีเร็วกู Winterfell เออที่ no no skill อะไรเป็นโนโนมาเกล และกูจะทำให้มึงเห็นได้มึงดูที่กูยิงที่กูยิงที่กูและกูดิทั้งศัตรูว่าเอาละมาเห็นกันง่ายให้มึงดูให้มึงดิให้มึงดูให้มึงดูว่าเอาละมาเห็นไปกูแล้วก็คิดให้มันดูให้มึงคิดให้มันดู
และกูจะทำให้ไม่เห็นว่าพวกกูนะไม่โคยสอนง่ายๆพวกกูนะไม่คิดพวกกูดิสสร้างศัตรู
ไอ้วุฒิแต้มกูลบมึงไปไหนก็ไปไปคนอย่างมึงไม่ควรมีใครรักแล้ว
น้องพี่นาย ทุกคนดูดิผมแบบโดนกระทำชำเราพี่นายผมก็มีหัวใจนะเว้ยพี่นายตอนผมดิผมมีหัวใจไหมดิไม่มีใครสนใจเลยเลย
ไปไปตายไหนก็ไปวุฒิมันไร้ค่านี่ไปเตะออกดิสด้วยไป
โอ้โห ชีวิตโดนทำร้ายมาตลอดทุกคนโอเคครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
และกูจะทำให้มึงดูว่ามันเห็นกันง่ายๆว่าพวกกูนั้นมันคูล และไม่ต้องสอนคำง่ายๆเพราะพวกกูนั้นไม่คิดพวกกูดิดทั้งสตู โถ่กระจอกมึงก็รู้ตัวเองตั้งแต่มันหมาจรจัดเรียกผู้ใดตลอดแต่ดูพวกกูให้ลุมกัดควรยอมรับตัวเองว่ามึงอย่ากากฉันซ้ำ